ค่ะกับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาพบกับเจข้ามสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจข้ามสามตัวเต็งก็เลยมาติดตามเรื่องราวความฝันกับลุงอ้วนเนาะค่ะ ลุงอ้วนนี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ปลาค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝันว่าได้ปลาสี่ห้าตัวมีแต่ตัวใหญ่ๆเพิ่นว่าเนาะค่ะ ความฝันของลุงอ้วนนี่สิเป็นจังไดเป็นไปเป็นมาแนวใดก็บ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของลุงอ้วนพร้อมๆกันเนาะค่ะไปค่ะ
สวัสดีค่ะลุงอ้วน
เออสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณลุงค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณลุงอ้วนค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาติดตามแนวทางความฝันกับลุงอ้วนอีกคือเก่าเนาะคุณลุงเนาะ
เออ
ได้ยินว่าลุงอ้วนเพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมเพิ่นสิฝันจังใดก็ให้เพิ่นเว้าให้ฟังเนาะคุณลุงเนาะฝันจังไดงวดนี้ลุง
เออ โอ้ยฝันคือยัง สิไป บุญไปงานนี่ล่ะ พ่อเราไปกอดข้อล็อกข้อเลย ล็อกข้อมาไปมาไปก็ห่วย ไปไสวะ ผู้หญิงก็หลายที่นั่งฟังคือยังนั่งสิ ยังในบุญในงานวัดนี่ล่ะ
ค่ะ
เต็มอยู่ สิไปไสวะ บุญแล้วไป เที่ยวงานบุญไปงานบุญว่าซั่น
อืม
คือยังอยู่ในวัด นี่คนก็หลาย ก็บ่ไปแล้วก็ฟึดเราออก ฟึดเราออกก็คือยังไป บัดนี้คือยังไปลัดออกมา ลัดออกมาเข้ามาในบ้านนี่เด้
ค่ะ
เข้ามาในบ้านบัดนี้ คือยัง ย้ายหยังล่ะ อ๋อคือบ่ไปน้ำเพิ่นว่าซั่นบ่บ่ได้ไปดอกว่าซั่น ห่วยไปเอาติว่าซั่นเพิ่นว่า ไปเอาติว่าซั่น โอ้ยว่าจักสิไปเอาหยังล่ะไป ป่า เขา เอาป่ามาคือยังป่าทะเลป่าจาระเม็ดป่าอย่างนี้
โอ้เป็นปลา
เออว่าเต็มอยู่ บัดนี้ เอาระเพิ่น ได้จักตัวที่ห้าตัวนี่แหละ เอาแต่ตัวใหญ่ๆมันไปเฮ็ดกินกันว่าซั่น
ค่ะ
อืม มาคือยังมามามา มาคือยัง สิมาแจงมาหยังนี่ล่ะ มาบัดนี้ มันเสียงจังไดบ่ละสะเดิดขึ้นรถจังวะ
อืม
สะเดิดขึ้นโอ้ว่ะ
ค่ะ
คือฝันแนวนี้ว่ะ
กับพ่อลักล็อกข้อนี่เพิ่นมีชีวิตหรือเพิ่น
ตายแล้วเนาะ
ตายแล้ว
เสียแล้ว โอ้เพิ่นตายแล้วเนาะ
อืม
เสียชีวิตแล้วเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
ค่ะ
แต่ว่าในความฝันนั้นเห็นอยู่ในวัด
เออ
กอดคออยู่ในวัด
คือยัง คือยังไปเที่ยวงานอยู่ในวัดนี่แหละ
กอดข้อนี่สิให้ไปนำจั่งซี้บ่คุณพ่อ
อืม
เออสิไปคือยังชวนไปนี่ล่ะ
อื
ส่วนไปอยู่น้ำบ่ค่ะ
ม
บ่คือชวนไปอีหยังเนี่ยล่ะธุระปะปังอีหยังนี่แหละ
โอ้ส่วนไปธุระ
เออ
บัดนี้
ไปไปพ้อป่านี่แหล้ว
คุณลุงบ่ไปกลับมา
คือยัง เออ
กลับมาบัดนี้มี มีผู้หญิงแม่นบ่คะ
เออ ผู้หญิงนั่งอยู่วัดนั่นล่ะคือยังนั่ง
ผู้หญิงนั้นรู้จักเพิ่นบ่
บ่หลายโพดคือยังลึงกันอยู่แต่ จักเป็นไผแน่
ค่ะ
คือคือยังลึงๆกันอยู่แต่หิบ่ว่าจำว่าผู้ใด คร่าวๆว่าคือยัง
คือจั่งรู้จัก
ฮู้จักกันเนี่ยเออคือยังฮู้จักกันนี่
แต่ว่าจำบ่ได้ว่าเป็นไผเหมือนสนิทสนมกันนี่ล่ะเนาะคุณลุงเนาะ
เออ เออเออ
เพิ่นก็ได้บอกว่าคือบ่ไปนำเขา
เออ
แต่ว่าบัดนี้ก็มาพ้อปลานั้นพ้ออยู่ไสคุณลุง
คือยังป่าก็อยู่คือยังพ่ออยู่เดินบ้านเขาอยู่ ทางที่เขาออกมาล่ะ
จักบ้านไผก็บ่รู้อีก
เออ
แต่ว่าก็ได้นำเขาอยู่
ได้อยู่
สามสี่ห้าตัว
เออเอา ว่าที่หาตัวพ่อกินนู่นล่ะ มัน
เอา เอามาบ่คุณลุง เอามาไส
คือยังเอามาเฮ็ดกินนี่แหละ
บัดนี้เอามาเฮ็ดอยู่ไสคุณลุง
คือยังอยู่จังไหนคือยังอยู่เถียงไร่เถียงนาจังไดบุนี่
แต่ว่าบ่แม่นเรือนเจ้าของเนาะค่ะเนาะ
อืม
บ่
ถ้าแม่นนะ
คือคือยังมาจังคือยังเฮือนอีตายนี่แหละ อีตายลุงเสียง
ค่ะ เหมือน เหมือน
เออ
บ้านคนรู้จักเนาะคุณลุงเนาะ
เออคือยังเฮือนอีตาย
ค่ะ
มาบัดนี้ เฮือนมันละห่างๆนี่ฟ้าออกแผ่นหนึ่งทั้งวัดนั่นเลี้ยวไปก็เห็นวัดอยู่
โอ้
อ้าวว่า
แนมเห็นวัดอยู่
เออเนี่ยเห็นวัดแป้นมันข้างนึงก็อีตายว่า นี่นี่นี่เสียนมานอนนี่คนสิบ่เห็นบ่ว่าซั่น ย้านว่าซั่น บัดนี้ คือยังย้านผัวมันก็ขี่รถมาจากขายผ้าเด้
อืม
ขี่รถมาจากขายผ้าเป็นรถเก่าๆรถหัวมุมแต่เสื้อผ้าแกมาเต็มท้ายรถอยู่
ค่ะ อืม
บัดนี้ เอ้าว่าซั่น มาแต่ไสมาแต่ไปขายของเสื้อผ้าว่าซั่น เราเอาไดมาไดหัน สองจุดห้า ว่าซั่น
อืม
สองจุดห้า ว่าซั่นว่าต่อ ต่อใหม่ว่าซั่น บัดนี้ มันมาแล้วบึดดึงตำรวจมาหลายหลายตำรวจมา
นำมา
เออนำมา
ตำรวจนำผู้เพิ่นขายผ้ามา
เออนำมา
ค่ะ
มาเฮือนที่ใต้ล่ะว่าก็เลยถามว่ามาหยังว่าซั่น มาหยังว่าซั่นมาหาตรวจของผิดกฎหมายว่าซั่น ว่า ห่วยบ่มีดอกแถวนี่พุ่นพุ่นไปแถวพุ่นว่าซั่น
อืมค่ะ
ข้อยว่า มันก็บ่ไปมันก็นั่งเล่นอยู่นำข่อยอยู่หั่น ไป มาเขาก็คือยังลงเฮือนที่ตายมาเขาละเสด็จตื่นขึ้นมาเลย
อืมค่ะ
บ้านเลขที่เพิ่นคุณลุงรู้บ่คะ
บ่ว่าที่เขาไปเบิ่งอยู่
บ่รู้เนาะค่ะเนาะ
เออ
บัดนี้ผู้เพิ่นขับรถขายเสื้อผ้ามาเพิ่นยังมีชีวิตอยู่บ่
ห่วยก็สิบ่มีบ่ผัวอีตาย
อืมค่ะ
คือยังผัวใหม่มันนี่ล่ะ
ค่ะ
แต่บ่ฮู้จัก
บัดนี้ เลขทะเบียนรถเห็นบ่คุณลุง
บ่มันรถเก่าๆมีแต่หัวคุมลุม
บ่เห็น ค่ะ แม่น ถ้าแม่นให้คุณลุงตีตัวเลขนี่คุณลุงสิตีตัวใดคะ
ห่วยก็เขาว่าสองห้าก็สิสองห้าเท่านั้นแหละ
ค่ะ
เขาว่าสองจุดเอ่อสองจุดจุดห้า
ค่ะ
อืม
บัดนี้ให้คุณลุงตีตัวเลขว่าได้ปลานี่ ผีพ่อกอดคอมานี่ มาชวนไปธุระนี่ คุณลุงสิตีตัวใด
หัวก็สิตีใส่เก้าห้าเก้าหยังนี่แหละ
เก้าห้าเก้า เก้าหยังคุณลุง
เก้าห้าสองไปทีละ
หรือว่า
เก้าห้าสอง
อืม
พ่อนี่เพิ่นอายุเท่าใดคุณลุง
ห่วยเขาตายแต่โดดน่ะดิ
เพิ่นเสียชีวิตตอนอายุเท่าใดคุณลุงจำได้บ่
บ่บ่เห็นฮอดพ่อตาย
ค่ะจำบ่ได้เนาะบ่เป็น
อืม
เออช่วงนั้นอยู่ลิเบีย
หยังค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
พ่อตาย
คุณลุงก็เอานี่ล่ะสองห้าแล้วก็เก้าห้าสองนี่ล่ะ
เออนี่แหละเขาว่าตั้งสี่เด้
ค่ะ
เขาว่าสองจุดสองจุดห้า
สองจุดห้าเนาะ
ค่ะ
เออ
ค่ะ
สองจุดห้าแต่ว่าจุดนี่ก็ถือว่าสำคัญอยู่เด้
เออ
เนาะเป็นศูนย์ก็ได้เด้เนาะคุณ
เออ
ค่ะ
ลุงเนาะ
ค่ะ
เออ
ก็แล้วแต่ เอฟ ซี มักเนาะค่ะเนาะ
เออ
เรื่องเล่าวความฝันของลุงอ้วนก็มีซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะ
เออ
ค่ะก็ขอบคุณแนวทางความฝันและก็ตัวเลขที่แบ่งปันให้ท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะคลิปนี้เราก็มาสรุปตัวเลขของลุงอ้วนเนาะค่ะลุงอ้วนนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝันเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ปลาค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ปลาค่ะเพิ่นกะได้ปลาตัวบักใหญ่เพิ่นว่าเนาะค่ะเพิ่นกะได้เอามาเนาะค่ะได้เอามาบ้านได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเพิ่นว่าเนาะค่ะเพิ่นกะแปลเป็นตัวเลขของเพิ่นกะสองห้าเพิ่นว่าเนาะค่ะสองห้าเก้าห้าสองเพิ่นว่าเนาะค่ะกะหนึ่งมิถุนาสองห้าหกเจ็ดค่ะกะให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะโศกๆมันๆนำดำรวยๆแห้งๆปังๆไปกับความฝันของลุงอ้วนเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เจคำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะถ้าผู้ใดยังบ่ท่านกดติดตามเจคำขอฝากส่องค่ะกะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบเพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ